สวัสดีผู้ชมท่านกันด้วยนะครับสวัสดีผม Super Gamer และเราอยู่กับช่อง Solar Ball Thailand กับตอนที่มีชื่อว่าแกนโลกตอนที่หนึ่งเรียก trailer ไปแล้วนะ ซึ่งตอนนี้ก็จะย้อนกลับไปตอนนั้นเลยครับ ตั้งแต่ ตอนปัจจุบันอะ ที่ต่อจากไอ้โลกหายสาบสูญตอนที่สามอะงั้นไปดูครับ
แล้ว ดาวเคราะห์ทุกดวงได้ออกจากโคจรตัวเองทำให้ระบบสุริยะอ้างว้างเหล่าดวงจันทร์ได้ร้องขอกับดวงอาทิตย์เพื่อมาเป็นดาวเคราะห์ดวงใหม่
เหลือแต่ดวงจันทร์แล้ว แต่เนปจูนที่ผมยังไม่รู้ว่าหายไปไหนล่ะ
ขณะที่โลกกำลังเข้าสู่สภาวะแช่แข็งเขาได้เห็นนิมิตรากเหง้าของตัวเองจากการชนกันของโปรโตเอิร์ธและเทอา
อืม
อะไรนะ
ไม่เป็นไร
อันที่ฉากนี้เห็นใน trailer แล้วนะ
ฉันรู้ว่าเรื่องนี้มันมากเกินไป
ดวงจันทร์กับฉันเกิดมาจากการชนกันของพวกคุณเหรอ
ใช
ใช่
่
งั้น ฉันได้ใครมากที่สุดเหรอ คุณหรือว่าคุณ
ฉันว่าเราไม่ต้องไปคิดหรอก
ใช่ ผลจากที่พวกเราชนกัน มันผลักส่วนประกอบมหาศาลของเราสองดวงกลับสู่อวกาศ
ส่วนประกอบพวกนั้นได้สร้างเป็นวงแหวน และกลายเป็นดวงจันทร์แบบทุกวันนี้
ลูน่า ใช่ พวกนายโลกกับลูน่าต่างก็หลอมละลายกันสักพัก แต่หลังจากนั้นก็เย็นลง พวกนายก็เริ่มแข็งตัวขึ้น แล้วก็เป็นไปตามกาลเวลา งั้น ช่วงเวลาของฉันทั้งหมดที่ปรารถนาอยากมีชีวิตมาตลอด มาจากพวกคุณหรอกเหรอ
ใช่เลย อุ้ย เออ ใช่ลูน่ายังสู้กับซีรีส์อยู่เลยจำได้
ขอร้องโลกนายจะหลับนานเกินไปแล้วนะ
<laughs> โอ้ย
แกจะเป็นส่วนหนึ่งกับแถบนี้ไม่นานแกจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของจักรวาล
แล้วซีรีส์ซีรีส์มันเปลี่ยนเสียงภาคปะ
พวกเราทุกดาว
ผมจำได้ว่าก่อนหน้านี้ มันกลับไปใช้เสียงภาคไอ้นั่นเว้ย
พลูโต เรายื้อกันไม่ไหวแล้ว ชีวิตบนโลกต้องไม่ไหวแน่ถ้าเป็นแบบนี้
มันกลับไปใช้เสียงภาคของไอ้ตอน
แต่แต่ฉันทำอะไรได้ล่ะ
นั่นอะตอน
ฉันจัดการเซเรสเองไปหาใครก็ได้เร็วเข้าฉันปล่อยแครอนไว้ไม่ได้นะ
ตอนดาวเคราะห์สร้างชีวิตได้ยังไงตอนที่สามอะ ไอตอนแกนโลกตอนที่สามไม่ได้เป็นเสียงนี้
ไม่ เธอทำได้ เจ้ายักษ์ใจอ่อน
แครอน
อยากใจอ่อน
เธอโดนอุกกาบาตลูกใหญ่ตกใส่หน้านะ
และจะหนักกว่านี้ถ้าเราไม่ทำให้มันจบ เอาล่ะไปเลย เชื่อว่าต้องมีดาวใกล้ๆแน่
ไปพลูโต
เซเรส พอได้แล้วนะหยุดเถอะขอร้อง
เราไม่หยุดง่ายๆหรอก ภาพในอดีต ไอซีรีส์มันเป็นอะไรวะ
ให้ได้งี้สิ
เอออุ้ย ไอ้นี่เหมือนตอนไอ้นั่นเลยเหมือนตอนทักเอ็กโยนมา
ฉันไม่รู้แล้วว่าต้องทำยังไง
ฉันเอง
ฮะหนุ่มนักบินเหรอ
หนูนักบิน
เตรียมความพร้อมเสร็จสิ้น
โอเค
โอเค
ได้เวลาไปเอาอิกนิสแล้ว
หนุ่มนักบิน
มันอ่านว่าอีนี้หรือเปล่าพี่
คิดจะทำอะไรอ่ะ
ถ้าไม่มีใครย้ายโลกจากตรงนี้
ไอตอนแกนโลก ไอตอน
งั้นฉันจะปลุกเขาเอง
โลกหายสาบสูญพี่ยังเรียกว่าอีนี้อยู่เลย
ยังไง
เปลี่ยนชื่อเฉย
เข้าถึงแก่นกลางและระเบิดปลุกเขาซะ
อ้ายบางครั้งฉันก็ลืมไปว่านายเป็นมนุษย์
ใจเย็น ฉันรู้ว่าฉันทำอะไรอยู่
นายแน่ใจเหรอ
ชักไม่แน่ใจแล้ว
<laughs> ฉันไม่แน่ใจแล้วอะ ไปตรงนักบิน แกนโลก อืมดวงอาทิตย์
ว่าไง ทุกดาว พวกนายก็รู้ว่าฉันไม่ชอบเล่นเกมซ่อนหาเนี่ย ทุกดาว
ไงดวงอาทิตย์
โอ้ดวงจันทร์
โอ้นี่มันดวงจันทร์ทุกดวงของระบบสุริยะที่เจ้าของอยู่ข้างนอก และพวกเขาก็เข้ามาใกล้ขีดของโรส แล้วมีอะไรจะบอกล่ะ
ขีดจำกัดแล้วได้ไหม
ฟังนะ ฉันมีข้อเสนอ แต่ก่อนที่เราจะคุยกัน เราต้องรู้ก่อน ทำไมดาวเคราะห์ถึงทิ้งเราไป
ถ้าถามฉันฉันก็ไม่รู้ ตอนนี้พวกเราไม่รู้อะไรเลยไททาเนีย
งั้นพวกเขาแค่ทิ้งเราเหรอ
เหมือนว่าจะเป็นอย่างนั้น พวกนั้นคงเบื่อการปกครองของฉันที่เป็นความปลอดภัยของพวกเขา ไม่ก็พวกนั้นคงเบื่อดราม่าของดวงจันทร์แล้ว โอ้ใครจะรู้
ดราม่าไอ้บ้า
ฉันไม่คิดว่าเขากำลังจะ ดวงอาทิตย์ เราอยากมาแทนที่ดาวเคราะห์ ฉันไม่โอเคที่พวกเขาทิ้งเราไป แต่นี่เป็นสิ่งที่เราเผชิญ
ได้
เดี๋ยวได้เหรอ
ถ้าดาวเคราะห์ของพวกเธอไม่อยู่และเธอหมุนรอบตัวฉัน
ง่ายจังวะ
แสดงว่าเธอเป็นดาวเคราะห์มานานแล้ว ยินดีกันด้วยนะ
ได้ยินไหม เราเป็นดาวเคราะห์แล้ว
มันไม่จบแค่นี้หรอก
ช่วยบอกวงโคจรใหม่เราด้วย
อ้าวคนจะ ต่อต่อต่อครับผม
ช่วยบอกวงโคจรใหม่เราด้วย
สาม
โอ้ยโฆษณาไอ้โฆษณาเดิมเอ้ยแต่ดาวพุธเปลี่ยน
สอง และ
ไงนี่ดาวพุธดาวเคราะห์ที่เร็วสุดที่เป็นความ
โมเดล ข้ามเลยครับ
ถ้าเกิดพวกนายอีกทางหนึ่งคือเรามี ก็ได้ จะเล่นกับเพื่อนหรือ สิฉันอยากอวดการ์ดที่ฉันสะสม
ฉันเข้าใจว่านายรู้สึกเหมือนถูกปฏิเสธ
โอเค อยู่เลยนะครับผม
ไม่ก็ ไม่ก็ถูกหัวเราะใส่แต่นายสำคัญ
ฉันเนี่ยนะสำคัญถามจริง
ใช่ นายสำคัญ
นายรู้จักฉันมากเหรอดาวพฤหัส
นายเป็นดาวเคราะห์ดวงเดียวที่หันคนละทิศ บนแกนของนายชี้เข้าหาดวงอาทิตย์
แล้วมันทำให้สำคัญยังไง
ซึ่งมันเท่มากๆ
แล้วไง
นายมีส่วนประกอบของน้ำแอมโมเนียและมีเทนเป็นส่วนมาก ทั้งหมดนั้นทำให้นายเป็นดาวน้ำแข็งยักษ์ นั่นเป็นฉายาที่ฉันมองว่ามันเท่มากเลยล่ะ
เนปจูนก็เหมือนกันนะ
พูดต่อสิ
เอ่อ นายมีวงแหวน สิบสาม วงล่าสุดที่นับดู
แล้ว
นี่ฉันต้องพูดอะไรอีกเหรอ แค่นี้นายก็เป็นดาวที่เด่นสุดๆในหมู่พวกเราแล้ว
ก็ถูกของนายฉันมันพิเศษฉันมันแตกต่างไหนเดาสิที่ดาวเสาร์จำได้ง่ายเพราะเขามีวงแหวนนั่นแหละที่เขาโดดเด่นสุดแล้วฉันน่ะที่ฉันได้แค่ชื่อบ้าๆ
เรายังไม่ทันได้ล้ออะไรนายเลยยูเรนัส
มันไม่เปลี่ยนอะไรหรอกฉันกังวลอยู่ดีว่าทุกดาวกำลังล้อเลียนฉันน่ะหรือไม่ก็พวกเขาก็เมินฉันเลย
<laughs> ทำไมอยู่เลยนะดาวบ้า
นายไม่รู้สึกเลยเหรอดาวพฤหัส นายไม่รู้เลยเหรอว่าฉันก็อยากสนิทกับนายและดาวเสาร์
ฉัน ฉัน
มันก็คงเหมือนสิ่งที่เกิดขึ้นกับดาวเคราะห์เอ็กซ์ใช่ไหม เขาบอกฉันเหมือนกันว่าเขาอยากเป็นเพื่อนกับนายแต่เขาดันเจอนายที่ก่อเรื่อง และความจองหองของนาย และท้ายที่สุดนายก็ถีบใส่ไล่ส่งเขาทั้งที่เขาทำสิ่งที่ถูก
ฉันรู้ว่ามันไม่ถูกที่ฉันจะขอให้นายมายกโทษ
โอ้ ฉันไม่อยากได้ยินสิ่งที่นายบอกกับทุกคนหรอกนะ ฉันไม่ฟังอะไรทั้งนั้นพวก
ยูเรนัส
เมทิส
เดี๋ยว เมทิสเหรอ
ดาวพฤหัสฮะในที่สุด
ฉันนึกว่าเธอจะกลับไประบบ
ไม่มีเวลาแล้ว โลก ฉันเจอเขาที่แถบไคเปอร์
ได้ไงอะแล้วเธอไปเจอเขาตรงไหนอะ
โลกนั่นเหรอ
เราพาพวกนายไปหาเขาได้ที่ไหนสักที่ที่ใกล้ดันเจียนและฐานลับสุดยอดของดาวเคราะห์แคระ
ดันเจียนของดาวเคราะห์แคระเหรอมันคือเกมสุดเจ๋งที่เรามาสวมบทบาทกันน่ะ
แต่เจ็ดอะนะ
ไม่มีเวลาแล้ว ตามมาเร็ว
ยูเรนัส ตามมาสิ นั่นโลกนะ เขาต้องมีพวกเรา
แค่นายดวงเดียวก็แก้ไขเรื่องทั้งหมดได้แล้วเพื่อนยาก
ใช่ โอ้โหแล้วยูเรนัสไม่คงไม่แคร์ไม่สนไม่
นั่นไม่จริงเลย ขอเหอะจากที่ผ่านมานาย
ฟังอะไรหรอก
จะไม่กลับไป ฉันตัดสินใจว่าจะออกแล้ว เสียใจด้วยที่เป็นแบบนี้เพื่อน แต่นายพลาดแล้ว
จบไหม
ขอโทษที่ฉันไม่ได้เป็นเพื่อนที่ดีของนาย
ไม่จบอ่ะ
ยูเรนัส
ช่างมันเถอะพวก
เดี๋ยวที
ไปกันเถอะ
อ๋อแกจะจบแล้วนี่หว่า
นายทำถูกแล้ว นาย นายต้องออกมา นายอยู่มานานนายก็รู้ดี แค่ลืมลืมพวกเขาไปซะ พวกนั้นไม่ได้ชอบนายอยู่แล้วด้วย ตั้งใจหา X ก็พอ ตามหา
ท่านเหรอ
ดาวเคราะห์
เฮ้ยนะฮะ
X
แบบแบบ
ตั้งใจหา X ก็พอ
ขอดูหน่อย
ตามหา ดาวเคราะห์
สีตอนแรกอะผมก็นึกว่าดาวเคราะห์ไอ้จริงแต่สีอะสีมันชัดเจนแจ่มแจ้งเอ๊ะแต่เนปจูน <laughs> ไม่ใช่ดาวเคราะห์เอ็กโอ้ยดูเหมือนดิมันทุกคนจะเป็นเนปจูนเหมือนกันหรือเปล่าโอเคก็นั่นแหละจบแล้วตอน
X
ถ้าชอบก็อย่าลืมติดตามเพื่อที่จะไม่พลาด
มีคนเม้นถึงเนปจูนว่ะโอเคก็จบแล้วนะครับ ก็ขอแสดงความเสียใจยูเรนัสที่นั่นไม่ใช่ดาวเคราะห์เอ็กซ์เนปจูนโอเคแต่คลิปนี้ก็ต้องจบไว้แต่เพียงเท่านี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบาย